ไม่ได้สั่งนะคะ ไม่ได้สั่ง
อันนี้แถมครับ
อุ๊ยแถมเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็แถมครับ
อุ๊ย ได้สองอันอุ๊ย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็แถมอีกครับ
สามอันเหรอคะ โห สุดยอด ขอบคุณค่ะ
ทุกคนอยากรู้กันใช่ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นย้อนเวลาไปดูกัน นี่แหละค่ะ สูตรลับความสะอาดแพ็คคู่ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งรถ แค่เติม Shell V-Power เท่านั้น รับไปเลย น้ำยาล้างรถ Shell Car Wash and Wax ฟรี แค่เติมน้ำมัน Shell V-Power ชนิดใดก็ได้ครบ หกร้อย บาท เคล็ดลับก็คือเติมเต็มถัง หนึ่งพันแปดร้อย บาทไปเลยค่ะ เราได้รับสูงสุดถึง สาม ซอง คุ้มมาก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เติมน้ำมันทุกชนิดที่ปั๊มเชล แล้วจ่ายด้วยบัตรเครดิต KTC คุณจะได้รับคะแนน KTC คูณ สอง ไปเลยค่ะ โดยทุก หกร้อย บาทจะได้คะแนนปกติ บวกคะแนนพิเศษสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเซลล์สลิปนะคะสำหรับสายคุ้มตัวจริง บัตรเครดิต KTC จัดให้เพิ่มอีก และคะแนนรับเครดิตเงินคืน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไปเลยจุกๆ เมื่อใช้คะแนน KTC Forever เท่ายอดใช้จ่ายต่อเซลล์สลิป โอ้ยคุ้มแบบ double คุ้ม แต่สองสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ต้องลงทะเบียนก่อนนะ ที่แอป KTC Mobile เลยค่ะ แค่ค้นหาโปรโมชั่นเชลแล้วลงทะเบียนตามขั้นตอนง่ายมากๆ อย่าลืมลงทะเบียนกันนะ รู้อย่างนี้แล้วจะรออะไรคะ รีบขับไปที่ปั๊มเชลใกล้บ้าน แล้วพกบัตรเครดิต KTC ไปเติมน้ำมันเต็มถังกันเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด